ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง krupayon channel ด้วยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชม ไปยัง ถ้ำหลวงผาเวียงนะครับ เพื่อเข้าชม บริเวณ รอบๆตลอดจนเข้าชมในบริเวณในถ้ำนะครับซึ่ง ก็ลือกันนัก ว่าเป็นถ้ำที่มีความสวยงาม ตอนนี้เราเดินทางกัน เข้าไปยังบริเวณถ้ำครับ จากปากทาง ติดต่อระหว่างหมู่บ้านวังหลวงกับ บ้านป่าภูครับถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์หกเป็นระยะทาง สองกิโลเมตรครับ ถนนหนทางสะดวกสบายครับท่านผู้ชมครับ โอ้มีนกยุงครับท่านผู้ชมครับ ผ่านมาก็เจอนกยุงครับ ตอนนี้เราก็มาถึง บริเวณที่จอดรถ บริเวณที่จอดรถแห่งนี้ก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ตั้งอยู่ ฉะนั้นก่อนที่เราจะเที่ยวชมบริเวณรอบๆแห่งนี้และขึ้นไปยังถ้ำหลวงผาเวียงนั้นเราไปกราบพระกันก่อนนะครับท่านผู้ชม หลังจากที่ กราบพระเสร็จแล้วนะครับ เท่าที่สังเกตเห็นบริเวณ รอบๆก็มี สถานที่สำคัญสำคัญอยู่หลายแห่งด้วยกันนะครับตอนนี้ผมจะพาท่านผู้ชม ไป รับชมกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ บริเวณ ข้างๆก็จะ เป็นที่ประดิษฐาน พระประจำวันเกิดนะครับท่านผู้ชมครับ และก็ยังมีพระโพธิสัตว์ กวนอิมนะครับตั้งอยู่ให้พวกเราได้ กราบไหว้บูชาขอพร ส่วนบริเวณ ด้านข้างก็จะมี ศาลานะครับประดิษฐานพระพุทธรูป คงจะเป็นศาลาที่สำหรับบำเพ็ญบุญ เดี๋ยวตรงนี้ก็เป็น ศาลา นะครับ ที่ประดิษฐาน ของ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับบริเวณใกล้ๆทางที่เราจะเดินขึ้นไปยังถ้ำหลวงผาเวียงนะครับก็จะมี องค์พระพุทธรูป ครูบาเจ้าศรีวิชัย และองค์พ่อลีให้พวกเรากราบไหว้สักการะ ลำห้วยก็จะ มี องค์ นาคาธิบดี ศรีสุทโธนาคราช ประดิษฐานอยู่ เป็นถ้ำจำลองครับท่านผู้ชมครับ ประดิษฐาน องค์ปู่ฤาษี นารอดหรือว่า พ่อแก่นนารอดนั่นเองครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้พร้อมแล้วผมก็จะพาท่านผู้ชมเดินขึ้น ไป ชม ถ้ำหลวงผาเวียงกันครับเชิญครับผม เส้นทางที่ เดินขึ้น ประเภทการเรียงหิน นะครับเรียงหิน มีราวจับ เดินขึ้นไป เป็นระยะทางหนึ่งร้อยเมตรนะครับเท่าที่สอบถามดูมาถึงบริเวณนี้ก็จะ ถึงศาลาป่าไผ่ว่างั้นนะครับเท่าที่ดูป้ายชื่อ ก็จะพบกับ พวก ของโบราณต่างๆนะครับ นี่ก็เป็น ไม้กลายเป็นหิน นะครับมี หลายสิ่งหลายอย่างครับเป็นพวกหอย เครื่อง ปั้นดินเผานะครับ รูปแกะสลักพระพิฆเนศครับ ปู่หอยย่าหอยพันปี แห่งวัดเจดีย์หอย ก็นำมาอยู่ ตรงนี้ให้ ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับ นะครับตอนนี้เราเดินทาง ขึ้นไปยังถ้ำหลวงผาเวียงกันต่อครับ เดินทางมาถึงตรงนี้ก็จะเป็นประวัติถ้ำหลวงผาเวียง ท่านผู้ชมครับระหว่างที่เราเดินทางขึ้นไปยังถ้ำหลวงผาเวียงผมก็อาจจะเล่าความเป็นมาของถ้ำหลวงผาเวียงให้ท่านได้ทราบว่าทำไมถึงตั้งชื่อว่าเป็นถ้ำหลวงผาเวียงครับท่านผู้ชม แต่เดิมชาวบ้านมักจะเรียกถ้ำใหญ่ๆว่าเป็นถ้ำหลวงครับท่านผู้ชม การที่ตั้งชื่อว่าถ้ำหลวงผาเวียงก็สาเหตุมาจากที่ว่าในบริเวณถ้ำมีหินงอกหินย้อยที่มีลักษณะเหมือนผ้าม่านท้องพระโรงซึ่งเรียกกันว่าผาเวียง ดังนั้นก็จึงเอาคำว่าผาเวียงไปต่อท้าย คำว่าถ้ำหลวง ที่เรียกกันมาแต่เดิมก็จึงกลายเป็นถ้ำหลวงผาเวียงครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาถึงยังบริเวณ ปากทาง ที่จะลงเข้าไปสู่ถ้ำซึ่งตอนนี้ได้รับการปรับปรุง มีพญานาคเจ็ดเศียรตั้งอยู่บริเวณปากทางเข้าไปยังในถ้ำพร้อมแล้วเราเข้าไปยัง ถ้ำหลวงผาเวียงกันเพื่อชม ความงามของถ้ำกันต่อไปครับท่านผู้ชมเชิญครับ นี่คือบริเวณปากถ้ำนะครับท่านผู้ชมครับ ลงไปกันได้เลยครับท่านผู้ชม มีทางเดินสะดวกสบายครับ ครับท่านผู้ชมครับ เราก็จะเห็นหินงอกหินย้อยนะครับ ต่างๆบริเวณปากทางถ้ำที่เราจะเข้าไปนะครับ ก็ ทางหน่วยบริการนะครับ อยู่ในความรับผิดชอบดูแลขององค์การบริหารส่วนตำบลป่าภูครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณปากถ้ำนะครับจะมี ปล่อง ซึ่ง น่าจะเป็นปล่องภูเขาไฟ ในยุค พันๆปีมาแล้วนะครับท่านผู้ชม ครับตอนนี้เราเดินลงไป ด้านล่างกันครับ ตอนนี้ก็จะได้ยินเสียง ค้างคาว ที่อาศัยอยู่บริเวณถ้ำหลวงผาเวียงแห่งนี้ สำหรับวันนี้ก็ มีผมคนเดียวนะครับ นำเที่ยวหลังจากที่ ทำ ขาดการท่องเที่ยวกันมานานเพราะพิษของโควิดนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมครับ เราเข้าไปชมด้วยกันครับ เป็นถ้ำหินปูนครับท่านผู้ชม เป็นโพรง มีหินงอกหินย้อยสวยงาม ท่านใดที่ ยังไม่เคยมาก็ เที่ยวชมกับผมก็แล้วกันนะครับ หรือท่านอยากจะมาชมก็เชิญครับ ถ้ำหลวงผาเวียงตั้งอยู่ในเขต หมู่บ้านบ้านบางหลวง ตำบลป่าพลูอำเภอบ้านทุ่งจังหวัดลำพูนครับผม ท่านผู้ชมครับมาถึงจุดนี้ ก็จะเป็นจุดที่ ประดิษฐานพระพุทธรูป นะครับ ให้พวกเราได้กราบไหว้ก่อนที่จะเข้าไปในถ้ำลึกเข้าไปนะครับตอนนี้ท่านผู้ชมครับเราไปกราบไหว้ พระกันก่อนนะครับ บริเวณด้านนี้ก็เป็นฐานลาน รมยนีนะครับ ครับตอนนี้ก็เดินลงไป ด้านล่างอีกครับ มาถึงจุดนี้ก็จะเป็น ลานอัคนี โคตรคืนผู้ชมครับ ก็จะได้ยินเสียงพวกค้างคาวร้องกันนะครับ ด้านนี้จะเห็น หินย้อยนะครับ ซึ่งสังเกตดีๆ ก็จะระยิบระยับนะครับ เหมือนหนึ่งประดับไปด้วยเพชรนะครับท่านผู้ชม
ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมคงเป็นที่มาของคำว่า ผาเวียงครับ
สวยงามมากครับท่านผู้ชมครับ ก็จะได้ยินเสียง น้ำหยดลงมาดังป๊อกป๊อกป๊อกนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือลานอัคนีโขดหินครับท่านผู้ชม ไปชมลานต่อไปครับท่านผู้ชมครับ มืดนิดนึงครับท่านผู้ชม ก็ต้องอาศัย แฟลชกล้องถ่ายนะครับในการเดิน ขึ้นไปนะครับ เป็นการเที่ยวชม ถ้ำธรรมชาติ ก็คงไม่ต้องสว่างไสวอะไรกันมากนะครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็มา ถึงยังลาน มยุราภิรมย์ครับท่านผู้ชมครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงยัง ลานอุทยาน หินวิไลครับท่านผู้ชมครับ เข้าไปรับชมกันนะครับ ครับตรงนี้เป็นช่อง ที่พวกเราเดินลอดผ่านเข้าไปครับท่านผู้ชม ต้องระวังกันนิดนึงนะครับ ม่านยังเมืองสวรรค์นะครับ ประดับด้วยเพชรระยิบระยับเลยครับท่านผู้ชมสังเกตให้ดีๆนะครับ ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชม ที่เรียกว่าผ้าม่าน ท้องพระโรงหรือว่าผาเวียงนะครับท่านผู้ชม ครับก็มาถึงยัง ลานกอง เก็บการเวลาครับท่านผู้ชมครับ ลานที่ มีหิน นะครับ งอกหินย้อย คงจะบ่งบอกถึงการเวลาแห่งการ เกิดของหินเหล่านี้นะครับท่านผู้ชมครับ ยังจะมีไฟส่องสว่างไปอีกไหมนะครับท่านผู้ชม ดูมืดๆไปนะครับ ถ้าไม่มีไฟส่องสว่างผมก็คงจะนำพาผู้ชมไปเที่ยวต่อไม่ได้แล้วครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ ลานอุ่นไอทิพยธรกันนะครับคาดว่าจะเป็น ลานที่หกครับท่านผู้ชมครับ
ถึงบริเวณฐานนี้นะครับเพราะว่า ต่อจากนี้ไปก็ไม่มีไฟส่องสว่างเลยนะครับ นะครับคงจะต้องนำท่านผู้ชม ออกไปก่อนนะครับ ไว้โอกาสหน้าเรามาเยี่ยมชมถ้ำหลวงผาเวียงแห่งนี้ใหม่นะครับ ครับออกไปก่อนครับ เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชมครับ ผมได้ นำพาท่านผู้ชมมาเที่ยวยัง ถ้ำหลวงผาเวียงแห่งนี้คงจะทำให้ท่านผู้ชม มีความสุขต่อการรับชมตื่นเต้นนะครับ ที่ได้เข้ามายังบริเวณ ถ้ำหลวงผาเวียงแห่งนี้นะครับ ตอนแรกผม ว่าจะนำท่านผู้ชมเข้าไป ให้สุด ถ้ำเลยทีเดียวนะครับ จนถึงลานที่เก้าตามที่ทราบข่าวมานะครับ พอดีไปถึงลานที่ห้าประมาณนี้นะครับ แสงไฟส่องสว่างก็ สิ้นสุดลงแค่นั้นนะครับ ผมก็ไม่สามารถที่จะนำพาท่านผู้ชม เข้าไปต่อได้ แต่พอถึง ระดับนี้ก็คงจะทำให้ท่านผู้ชม รู้สึกสนุกสนานตื่นเต้นไปกับผมพอสมควรนะครับ เอาไว้โอกาสหน้าผมจะพาท่านผู้ชม มาเที่ยวชมอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใด ที่ยังไม่เคยมาเที่ยว บริเวณถ้ำหลวงผาเวียงแห่งนี้ก็เชิญได้นะครับ บริเวณใกล้ๆหมู่บ้านวังหลวง ตำบลป่าพลูอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนครับผม ก็มาชมกันได้นะครับ ท้ายที่สุดแห่งการรับชมนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมก็คงจะมีความสุข ในการรับชมและตื่นเต้นไปกับผมนะครับ ขอนำพาท่านผู้ชม ออกจาก บริเวณถ้ำหลวงผาเวียงกันก่อนนะครับ โชคดีมีความสุขทุกทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามช่อง krupayon channel ก็กดตรงรูปผมได้เลยตรงนี้นะครับ และจะดูคลิปอื่นก็กดเข้าไปชม ทางด้านซ้ายด้านขวา ได้เลยนะครับผม